ความไม่รับผิดชอบในเรื่องของสาธารณะ ประเทศที่เป็นเอกราช ไม่เหมือนกับประเทศที่เป็นเมืองขึ้น ประเทศเมืองขึ้นก็จะมีระเบียบวินัย เพราะคนต่างประเทศเขามาจัดการ เรื่องระเบียบเรื่องขบวนการต่างๆ ถ้าใครดื้อเขาอุ้มหมดเขาฆ่าทิ้งหมด ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเขาเขาฆ่าทิ้งเลย นี่ประเทศที่เป็นเอกราช ในสมัยโบราณอาศัยเอกราชอยู่กับพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ทำให้หมดอย่าง เรื่องอาหารการกินเรื่องถนนหนทางเรื่องอะไรตรงนี้อะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับพระมหากษัตริย์ที่พัฒนาให้ทั้งหมด เอาใส่ปากให้กินหมด แต่มาพอ ระยะยาวมาแล้วบัดนี้ กลายเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง กลายเป็นคนเอาตั้งแต่ความคิดของตัวเองเป็นตัวตั้ง สุดท้ายมาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องความถูกต้อง เอาความถูกใจเป็นตั้ง ถ้ากูจะเอาอย่างนี้นะคือเอาอย่างนี้อย่างเดียว เดินหน้าอย่างเดียว จนกว่ามันจะตก เหวตกนรกนู่นน่ะ ถ้าไม่ตกนรกก็ยังเอาอยู่นั่นน่ะ คำโบราณเขาจึงว่า โคแก่ตาบอดวิ่งตามเกวียน คนขับเกวียนก็เป็นคนตาบอด เดี๋ยวจะโคตาบอดมันจะพาไปทางไหนได้บ้าง มันจะพาลงเหวลงบ่อก็ไปกับมัน สุดท้ายมันก็ตกเหวตายเกลี้ยง โคแก่ตาบอดวิ่งตามเกวียน คนขับเกวียนก็เป็นคนตาบอด โคก็ตาบอด มันจะไปรู้จักทิศทางที่ไหน อาศัยวิ่งกันไปเป็นฝูง ดันกันไปลงเหวลงบ่อก็ดันกันไปตกเหวตกบ่อก็ดันกันไป จนตายหมด นั่นแหละที่ว่าไม่มีระเบียบไม่มีวินัย ไม่มีกติกาของสังคม เมืองรัชวีถึงได้สิ้น เพราะว่าตามวัชการพราหมณ์ วัชการพราหมณ์มันไปจากอะไรมันไปจากการที่เขา พระเจ้าชาติศัตรูให้นโยบายไปเพื่อจะให้มงกุฎราชกุมารมันแตกแยก เราไม่ได้คิดว่าเขาไปให้เพื่อความแตกแยก เราเห็นว่าเป็นพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่หู เมืองราชคฤห์ขับไล่ไสส่งมานี่เราก็ดีใจเลยมันจะมาเสี่ยมสอนมงกุฎราชกุมาร แต่วิธีการเสี่ยมสอนมงกุฎราชกุมารมันเสี่ยมสอนให้แตกแยกแล้วก็ไม่สำนึก อย่างงานประชุม ไม่ให้องค์ประชุมมันครบ นั่น มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็จะมาช่วยกันแก้ไขช่วยกันวินิจฉัย วินิจฉัยไม่ได้เพราะองค์ประชุมมันไม่ครบ สุดท้ายมาก็ เมืองราชวีก็เลยกลายเป็นเมืองขึ้น เมืองราชคฤห์เมืองปัตตาลีบุตร เมืองปัตตาลีบุตร พระเจ้าชาติศัตรูยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำเลย ส่งทหารแนวหน้าไปรบจับ แตกหมดแล้ว เมืองราชวีแตกหมดแล้ว เพราะเหตุที่ว่า ไม่มาช่วยกันนี่ ทหารพระเจ้าชาติศัตรูก็ยึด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 เมือง แม่ทัพหลวงยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำ ทัพหน้าไปยึดได้หมดเมืองราชวีทั้งเมืองทั้งสิบเมือง เพราะวัชการพราหมณ์ก็ไปยุแย่ก่อกวนปลุกปั่น ให้เกิดความแตกแยก ความโลภ มันเอาความโลภมาเป็นตัวตั้ง ในความคิดมามันแอบแฝงมาด้วยความโลภ แอบแฝงมาด้วยลาภด้วยยศด้วยสรรเสริญ ด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส วัชการพราหมณ์ไปเสี่ยมสอนให้เกิดทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสก็ไม่สำนึก ทั้งสิบเมืองไม่มีใครคิดได้เลย ว่าเขามาสอนนี่มาสอนให้ทำอะไร สอนให้เมืองตัวเองแตกแยก ก็ไม่คิด ฉะนั้นวิธีคิดของคน จะต้องมองสองมุม เขาเห็นว่ามันเป็นทางตัน แต่ตัวเองเห็นว่ามันเป็นทางโป่ง คนทั้งชาติคนทั้งบ้านทั้งเมืองมันเป็นทางตัน ก็อย่างระหว่างพรรครัฐบาลกับพรรคพรรคฝ่ายค้าน ทะเลาะกัน ตั้งแต่สมัยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พรรครัฐบาลทำ เปิด จดหมาย เปิดผนึกปกเหลือง แล้วอีกพรรคหนึ่งก็ฝ่ายค้านก็มาทำจดหมายปกขาว ฟัดกันเอง ก็คือผลประโยชน์ไม่ลงตัวกัน พระเจ้าอยู่หัวมาเจรจา บอกว่าให้ประนีประนอมกันเขาไม่เอา มันเอาพระเจ้าอยู่หัวเขาประกาศยุบสภา โดยใช้กฎหมาย ความมั่นคงแห่งรัฐ เอารัฐธรรมนูญฉบับนั้นทิ้งไปเอาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่งตั้งนายกรักษาการไป ไล่ผู้แทนออกจากสภา ฉะนั้นพวกเรา ที่เป็นชาวพุทธ ที่เป็นผู้ปฏิบัติตามศีลธรรมธรรมจะต้อง สังวรระวัง ในความคิดว่าอะไรที่มันเข้าทางของกิเลส อะไรที่มันเข้าทางของ ความไม่ถูกต้อง ฉะนั้นวิธีการคิดในเรื่องต่างๆมันประกอบกันหลายส่วนทั้งด้านสรีระ ทั้งด้าน โภชนาการ อย่างสับปะรดปอกไว้ตั้งแต่อีกวันหนึ่งนะเอาไปแช่เย็นไว้ หรือพอเอามากินจริงๆมันไปอีกรสหนึ่งอีกแล้วมันเปลี่ยนรสไปแล้ว มันต้องปล่อยให้มันเหลืองเต็มที่แล้วแล้วถึงปอก ให้มันทิ้งต้นมันอย่างส้มโออย่างนี้ก็เหมือนกัน ให้มันทิ้งต้นไปก่อนแล้วถึงปอก พวกลองกองแรงแกง พวกมันนี้ต้องให้มันทิ้งต้นก่อน คำโบราณเขาว่าให้มันทิ้งต้นก็หมายถึงว่า ให้มันเอาน้ำ ออกไปให้หมดก่อน ส่วนน้ำที่มันเป็นตัวเปรี้ยว แล้วก็จะเหลือตัวเป็นน้ำหวาน โบราณเขาถึงบอกว่าอมเปรี้ยวไว้กินหวาน ภาษา ที่เขาใช้กัน เราพยายามระวังที่สุดเรื่องอาหารการกิน เราก็เป็นคนหนึ่งที่เร็วต่ออาหาร ไม่เคยท้องเสียเพราะอาหาร เมื่อเราไปฉันกับหลวงปู่หลวงเปิดอาหารชนิดไหนที่เรา แปลก สามสิบสี่สิบองค์ ไปฉัน ด้วยกันก็เหลืออยู่สององค์เหลือเรากับหลวงปู่อุทัย ที่ท้องไม่เสีย มันมีอาหารชนิดหนึ่งพอเรากักดูแล้วเราคายทิ้งเลย พอเราคายทิ้งแล้วก็จับยกขึ้นมาอันนี้ครูจารย์อันนี้ฉันไม่ได้นะ บอกว่าของมันเสียแล้ว พอเราก็เห็นเพิ่นเพิ่นก็เห็นเราคายทิ้ง ก็รอดอยู่แล้วสององค์หลวงปู่กับ เราตอนนั้น หลวงปู่หลุยหลวงปู่โกภาหลวงปู่เหรียญพวกนี้เรียบร้อยหมด หลวงปู่คำหลวงปู่อะไรพระตั้งสามสิบสี่สิบองค์ ท้องเสียหมด อย่างพวกปลาส้มพวกอะไรตัวอะไรต่างๆพวกของ เปรี้ยว บางอย่างมันใส่ เขาว่าใส่ดินประสิวหรือเขาว่าใส่อะไร จำไม่ได้เพราะเขาใส่สารอะไรก็ไม่รู้สารกันบูดกันเบิด มาเราก็ฉันธรรมดาเราก็ฉันทั่วไป แต่เรารู้ว่าอันนี้มันมันผิดปกติธรรมชาติของมัน รสธรรมชาติของมันไม่เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการทำ ก็เรียกปัจจัยสี่ปัจจัยที่เป็นเครื่องอาศัยสี่อย่าง มีเสนาสนะมีอาหารการบริโภค มีที่อยู่ที่อาศัยมียารักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปัจจัยที่เป็นเครื่องอาศัย มันเป็นไปกับธรรมเนียมหรือมันเป็นไปกับธรรมหรือไม่เป็นไปกับธรรม ไม่เห็นแก่ความมักง่าย แต่ภายหลังมามันกลายเป็นความมักยาก มันเป็นอะไรของมันจะไออยู่เรื่อยว่าจะสีไป